สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับดวงการเงินในเดือนพฤศจิกายนนี้นะมีทิศทางอย่างไรนะครับแวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปกันนะครับเขาบอกว่า เรื่องการเงินเนี่ยนะคุณต้องเปิดทั้งสองตานะเปิดทั้งใจนะเปิดหนึ่งใจกับสองตาให้ดีนะครับอย่าปิดตาปิดใจนะครับเขาบอกว่าโอกาสที่จะได้เงินเนี่ยมันมีนะครับมีจากไหนนะผมมองว่าไพ่หกไม้เนี่ยนะเฮ้ยหกถ้วยพูดผิดขอโทษนะฮะ ไพ่หกถ้วยเนี่ยมันพูดถึงการที่คนที่เรารู้จักมักคุ้นเนี่ยนะอาจจะกลับมาบอกสิ่งดีๆนะสิ่งที่คุณอาจจะสร้างเงินสร้างทองนะได้เป็นกอบเป็นกำนะครับอันนี้สำคัญมากแล้วก็บอกว่าอ่ะไปดูซิแต่ก็บอกว่าไอ้สิ่งที่คุณจะได้เนี่ยอาจจะไม่ได้คาดเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดคิดนะมันอาจจะยังไม่ได้มากันตุ้มตามตุ้มตามนะในเรื่องของเงินนะเขาบอกว่ามันต้องมีการฝ่าฟันนะมีในเรื่องของการที่เราเนี่ยนะต้องอดทนรอคอยนะครับนะมันถึงจะเป็นอย่างที่เราคิดเห็นไหมนะกว่าคนตุ้ยนุ้ยเนี่ยจะผอมได้เขาบอกว่ามันต้องมีการอดทนรอคอยแล้วก็มีกระบวนการที่ถูกต้องนะครับนะนะเงินมาแน่นอนนะต้องบอกงี้ก่อนเลยโหไพ่เห็นชัดๆเลยนะกำลังแกะสลักเหรียญนะกับเงินลอยมาจากอากาศเขาบอกว่าสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยเงินอยู่ในอากาศนะจริงๆเมื่อคนทุกวันแหละแต่ในเดือนนี้คนที่เกิดวันพุธอาจจะเห็นนะเห็นแนวโน้มเห็นทิศทางว่าเงินเนี่ยเอ้ยเราจะไปเอามันมายังไงคว้ามันมายังไงนะหรือว่าได้มันมายังไงนะง่ายกว่าคนที่เกิดวันอื่นๆนะครับนะเขาบอกว่ามีผู้ใหญ่เนี่ยนะคอยสนับสนุนนะครับนะ ไพ่ควีนไม้เนี่ยออกมานะบอกเฮ้ยผู้ใหญ่สนับสนุนหรือผู้ใหญ่เนี่ยนะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะครับแต่คุณเองเนี่ยอย่าไปคิดมากคิดเยอะนะขอให้ปลดล็อกนะความคิดของคุณออกมานะครับนะหลายๆอย่างก็จะดีขึ้นเบาขึ้นนะจะเห็นหนทางมากยิ่งขึ้นเห็นไหมผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนที่ชี้ทางบอกชี้ทางออกนะให้คุณเห็นแนวโน้มหรือบางทีเนี่ยขอแค่คุณเนี่ย เปิดใจแล้วก็ศึกษาหาความรู้เนี่ยประมาณนี้คุณเองก็อาจจะเจอหนทางทำเงินนะมีเงินเพิ่มได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าเป็นปลายปีที่ดีนะของคนที่เกิดวันพุธนะครับยังไงก็นะอดทนสักนิดนึงนะครับนะกั้นอกกั้นใจนะลุยกันต่อไปเพื่อที่จะนะเจอหนทางที่ดีนะหนทางที่ คุณตั้งใจแล้วก็เฝ้าฝันไว้นะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับชมคลิปครับผม